ขึ้นขึ้น โอ้ไม่โลกลัว ไม่โลกลัวไป ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ปั่นโดมก็ปั่น
มันเป็นยังไงอย่างนี้
เอาเอาไปนั่นดิ
โอ้โห
อยู่ในตู้เย็น
แต่แม่ไม่อยากแช่เย็นแล้ว
กระดิ่งมันงับไว้
หั่น
ไม่ต้องหั่นหรอกเป็นงั้นเลย
กระดิ่งติดแน่นเลยอ่ะ
เป็น
ไมโลจะเป็นหมาที่กินเรียบร้อยมากเพราะปกติมันใส่ปาก <laughs> กระดิ่งมันติด เอาไปไหนก็ไปด้วยอ่ะ
นี่จะได้กำไรเกือบร้อยแล้วคันนี้
ลากถอยหลังถอยหลัง
ขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่เนี่ย
มันขึ้นแล้วไง โอ้
ชิบะดูดิ
ลากถอยหลัง
เป็นซื้อไปต่ำด้วย
ที่แค่ห้าร้อยคนแล้วเข้าไปในซูมอะไรนะ
ชามส่วนโอ้ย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 ชามส่วนตัว
สมัครซูมอะไรของมันก่อนวะ
ชามส่วนตัวของไมโล
ซูมก่อนแล้วก็
ไมโล
อันนี้หัดดูกราฟ โยมจะเข้า
เออสอนมันสอนหัดดูกราฟกลับวันนี้
เอาเอาเอา
ไอ
วันนี้สอนหนังสือ
เอาไปแล้ว
ไอ้โหล
ไอโลอะไรกิน
อัน
ไมโล
กินแล้วพกด้วย
เป็นชามชามส่วนตัวของไมโลโลเดนเตอร์เอากระดิ่งคาบไปด้วย
อันอันที่โดมเอ่อ สมัครไว้อะ เนี่ย
กินข้าวกินข้าว
วันที่หกสิบหกตุลาใช่ไหมไอเนี่ยบิทครับอะ เนี่ย
ไหนดูดิ
นี่บีมบอกให้เข้านี่แม่บอกให้บีมเข้าไปก่อนนะแม่ไม่ว่าง
กระดิ่ง
แล้วให้มาเล่า
อืม
เรียนแค่เรียนแค่
อ่ะมันติดยังไงเนี่ย
อันนี้มันอยู่นั่นหรอกอันนี้ไม่เป็น
มันติดยังไงโหแน่น
คิดว่าฝนตก
โอ้โหแล้วมันทำไมติดอย่างนี้ล่ะ
มันบ่ายสาม
ไมโล ไมโลกระดิ่งมันทำไมติดอย่างนี้ งับแน่เลย กินเสร็จแล้วจะทำยังไงฮะ
โอ้ยโยนนี่
จังจังไปแล้วเสร็จแล้ว กินเสร็จย่างไป <laughs> แล้ว
ดีนะเนี่ยปลูกเป็นแถวเลย สวย
ถึงแล้วครับที่นี่ ยิมดอยโคมปางไฮนี่
กินข้าวกิน
บอก
แต่ว่า
ข้าว
เอ ดีเอขึ้น
เป็นถนนโอเคครับมีดอกเสี้ยว
ขึ้นจริง
นะครับบ้าน
ขึ้นเท่าไหร่
เลย
แปดสิบ
ผมไม่เชื่อไปดูไม่เชื่อ
เนี่ย
ยังไม่ถึงเลย
ต้องตามไปดูดิ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ต้องรอจนนู่นหรอก
อืมไม่ต้อง
กินเสร็จยังโล
ยายของเราซื้อตอนเก้า
มาตัดสินใจ
โลกินเสร็จยัง
สิบ
เราต้องตัดสินใจให้ดี ต้องยอมกล้า
เก้าสิบกับร้อยเก้าสิบเก้าสิบเก้าร้อย
อ่ะไปแล้วไปแล้ว ไม่รู้
ไง กระเด็นเลยขากูเนี่ย
เอาไป ไปโล
เดี๋ยวหกหน้าเปื้อน
กวาดไว้นะ
ไหนไหนดูที่มันติดยังไง กระดิ่ง เอา โลเป็นชามส่วนตัวโลเลยเนี่ยติดอย่างแน่นเลยเนี่ยเอาออก โอ้อ่ะเสร็จแล้วโลมาเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
รู้มัน
กินให้หมดวันนี้กินกับปลาย่าง กินนะ
เออทำห้องอย่างนี้ก็ดีนะ
วันนี้ขยำปลาย่างให้หมากิน แย่งแมว
อ๋อมีห้องน้ำของใครของมันด้วย ก็ดี
แย่งแมวกินกินกับปลาย่างเนาะ
ห้องน้ำครับมี ห้องน้ำไม่อาบน้ำ